ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมมาแจกเกม
เอา บักพริกอีหยังล่ะ
นี่นะครับโปรนะครับโปรล่าสุดด้วยนะครับ
บักพริกน้อยบักไง
ไปเล่นกันเลยนะครับ
คันบักพริกก็ฮะ
นี่ผมจะเอาจบเกมเลยนะครับ
พริกน้อยที่
นี่ดูเพชรครับ
บักพริกน้อยบักพริกอันยาวๆอันแบบขายอยู่ตลาดนั่นน่ะ
โอ้โห เป็นล้านอีกคูณสองเร็วนะครับ กดเล่นเลย
ทางนู้นน่ะเออ ก็บ่บักพริกน้อยบักหยังก็สร้างแต่ว่า
แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้เยอะนะครับ
มัน
แหลกมากครับ
ถึงว่าเธอจะปฏิเสธเป็นพันครั้ง
อืม เออนั่นน่ะ
ถึงเรื่องราวของเรามันเป็นได้เพียงฝัน
นี่ครับ
และแม้ว่าเธอจะปฏิเสธอีกหมื่นครั้ง
เป็น นะครับ
แต่ฉัน
ถามว่า
ปลูกหลายแล้วบ่สูต้น
สัญญาจะยัง
เออตอนนี้ก่อสร้างแล้วนะครับ
คอยและยังหวัง
เขาส่งจังไหน
ถึงว่าเธอจะปฏิเสธเป็นพันครั้ง
ที่ตลาดเขาส่งจังบาท
ถึงเรื่องราวของเรามันเป็นได้เพียงฝัน
ก็ได้เสียเสียว่าคนที่ไหนเขา
และแม้ว่าเธอจะปฏิเสธอีกหมื่นครั้ง แต่ฉันสัญญาจะยัง
ดูนะครับ
คอยและยังหวัง
อืม
ฝากคนที่รักให้เขาดูแลตอนไม่มีตังค์เธอกลับไม่แลในปีที่แล้วฉันเป็นคนผิด
แต่เขาก็มีของขายเขา นี่กับมีของขายเขา
แต่ตอนนี้ฉันนั้นไม่มีสิทธิ์เงินเดือนมันน้อยเธอบอกไม่พอเธอบอกให้ฉันนั้นควรจะรอ
นี่ก็ไม่ให้ค้าขายกับเสียคืน
อยู่ตรงนี้ครับ
ก็รู้ว่าเธอนั้นยังคอยมองในวันที่ฉันนั้นไม่ได้คอย
เสียคืนน่ะ
ยังคงคอยและยังคงหา
มันจะน้อยหาแก่
แม้ตัวเราไม่ใกล้กัน
ไป
เอาบอกกันมามาบอกเสียคืนไป
คงฝันและเพ้อละเมอ
เสียมึงไป
What?
โอ้ยไล่นั่นไปใส่ นี่ ใส่ เหนือเลยลูก มันเมียแล้ว ว่าเลย
What? เสียงอะไรวะ
ที่ที่มัน ปกติมันไม่ออกไป ไม่ได้
เอ้าเสียงอะไรวะครับท่านผู้ชม
นั่นเนี่ยให้ดู
ผมขอลบไฟนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะ
เขามาว่านกับเขา
เมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม
เขาเข้าวัด เขาเข้าวัด เขาเข้าวัด
ตอนนี้ผมติดเครื่องแล้วนะครับ
เข้าวัดไปไหนเขาไปคุย เขาไม่คุยมาเหมือน สองเสีย เดี๋ยว
ไป หลัง
เออ
หน้า
ขายไรก็ได้ สวยจังสีห่อข้าวต้มผัด เมื่อวานใจค่ะโอ้นั่น ที่รถคันนั่นแปดหกถูกว่าคุ้มก็ค่อยถูกน้ำเขาที่หาถูกลงตลาดเพราะน่ะได้นมอยู่ได้นมเราผู้ขายเขาได้ แปดหกที่หกแปดนี่ ฮะ ขายของที่นี่ เขาขายสิกินอย่างสวย ที่กินกินเลย
อ่า
แม่ขายข้างเจ้าเมียเขาเลย
แล้วกด
ขายของสุกเลย
นะครับ T มันจะขึ้นว่า T A P นะครับให้เรากดนะครับ
สอน ต้มไม่อย่าง ต้องขายก็สุกนี่อันนี้หวาน
กด กด กดเลยนะครับ
ที่ถึงจังเนี่ย
ไม่
เอาไว้ยังไง
แล้วก็ล้ม
นี่ยังหลายหน้ากากไหนก็ไหนยังไม่ได้ จะตากเสือ เขาเลยลงแกนไปไหนเป็นตากนะ
ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ